ทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บาย มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเย็นวันนี้กันนะครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ เอาได้ยังไงหักด่านมังกร ทีมชาติจีนศัตรูตัวสำคัญ ชี้ชะตาบอลโลกทีมชาติไทยจะไปถึงฝั่งฝันไหมหลังจากที่มีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบสอง ทัพช้างศึกเจองานหนักไม่เบานะฮะ กับ สาม ทีมคู่ปรับร่วมกลุ่ม สี่ โดยเกาหลีใต้อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก จีนอันดับที่ แปดสิบ ของโลก และก็สิงคโปร์อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของโลก หรือว่าจะเป็นกวมอันดับที่ สองร้อยสาม ของโลก ทางนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดเกมระหว่างสิงคโปร์ที่จะวัดกับทางกวม คงเป็นฝ่ายแรกที่สามารถผ่านเข้าป้ายมาได้และก็หากวัดจากทางอันดับโลก รวมถึงศักยภาพของทีมชาติไทย ควรจะต้องเก็บ หก แต้มเต็มจากการเจอสิงคโปร์ ทั้งเหย้าและก็เยือน ส่วนเกาหลีใต้ทีมมหาอำนาจลูกหนังของเอเชีย ที่สามารถผ่านเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา น่าจะเข้าวินเป็นแชมป์กลุ่มแบบไร้คู่ต่อกร เพราะฉะนั้นแล้วตัวอีกหนึ่งใบที่จะตามโสมข่าวเข้าไป เห็นจะมีเพียงแค่จีนที่เป็นเต็งสอง และก็ไทยที่เป็นตัวแปรสำคัญในครั้งนี้ ทั้งนี้จากโปรแกรมที่ออกมากลายเป็นว่าคู่ปรับที่จะวัดกับไทยในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนั้น มาชนกันตั้งแต่นัดแรกเลย เกมที่หนึ่งไทยพบกับทางจีน เกมที่สองสิงคโปร์หรือกวมพบกับทางทีมชาติไทย เกมที่สามเกาหลีใต้พบกับทางทีมชาติไทย เกมที่สี่ไทยพบเกาหลีใต้ เกมที่ห้าจีนพบทีมชาติไทย และก็หกนะฮะ ไทยพบกับทางสิงคโปร์หรือกวมกันแน่ในครั้งนี้ซึ่งเกมที่สำคัญที่สุดคงหนีไม่พ้นการเปิดสนามในบ้านพบกับทางจีน ต่อเนื่องกับการพบกับทางสิงคโปร์หรือกวม พบไทย ซึ่งหากเปิดฉากอย่างเร้าใจ คาดเลยว่า หก แต้มเต็ม นี่จะเป็นการกุมความได้เปรียบแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ ส่วนเกมที่เจอกับเกาหลีใต้ยอมรับอยู่แล้วแบบตรงไปตรงมา การจะมีแต้มจาก สอง นัดที่เจอกันแทบจะยากแบบรากเลือดเลยก็ว่าได้หากไปดูจากทางสถิติการพบกันของศัตรูทีมสำคัญอย่างทางจีน เราพอจะมีกำลังใจกันอยู่บ้างในการดวลกับพวกเขาในครั้งนี้ โดยศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติจีน หนึ่งต่อสอง ไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า ทีมชาติจีนแพ้ทีมชาติไทยไป ศูนย์ต่อหนึ่ง โดยสองเกมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่เจอกัน เรานั้นมีทั้งแพ้และสามารถบุกไปชนะจีนได้อีกด้วย โดยคนที่ยิงประตูชัยในเกมวันนั้น ปัจจุบันได้รับปลอกแขนกัปตันทีมนั่นคือชนาธิปสงกระสิน ส่วนเกมที่แพ้ในรายการเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า พวกเราเองก็ขึ้นนำไปก่อน จากทางสุภชัยใจเด็ด ดาวซัลโวไทยลีกคนล่าสุด แต่น่าเสียดายที่ปิดเกมไม่ได้ แพ้แบบน่าเสียดาย นั่นจึงมองได้เลยว่านักเตะไทย ชุดดังกล่าวตัวหลักหลายคนยังคงอยู่ในชุดนี้ การต่อสู้กับจีนเพื่อจะวัดการเป็นอันดับที่สองของกลุ่มก็ยังลุ้นได้แบบสุดทางอยู่แล้ว แต่ที่ได้อธิบายมาก็คือการแข่งขันในรอบที่สองของโซนเอเชียเท่านั้น แม้ว่าเราจะผ่านเข้าไปได้ จะต้องเจอกับทีมแกร่งๆต่อไปในรอบที่สาม ซึ่งจะแบ่งเป็นเป็นสามกลุ่ม กลุ่มละหกทีม แข่งขันแบบพบกันหมด เย่าเยือน เพื่อจะคัดหกทีม คว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ต่อไป อย่างที่ทราบกันเลยนะว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่แคนาดา หรือว่าอเมริกา และก็เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ โซนเอเชีย จะได้โควต้าเพิ่มเป็น แปดจุดห้า ทีมถึงอย่างไรก็ตามหากมาดูอันดับโลกแล้ว ไทยรั้งอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ในทวีปเอเชีย เรียกได้ว่าโอกาสจะสร้างประวัติศาสตร์หนทางแบบโหดที่สุดแล้ว สุดท้ายแล้วเราควรจะมองไปทีละเกมนะ ก้าวไปทีละแต้ม เรานั้นเริ่มจากเกมแรกที่เปิดบ้านดวลเดือดกับจีน วันที่ สิบหก พฤศจิกายน กำลังใจคงจะเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างปาฏิหาริย์ฟุตบอลโลกครั้งแรกของพวกเราในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไง งานนี้บอกได้เลยว่าเตรียมชม ทีมชาติไทยสไตล์ใหม่ของมาโน่ โปรกิ้ง คัมภีร์สูตรลับยอดทีมติดตัวกลับไทย โดยมาโน่ โปรกิ้งกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่โพสต์หนังสือสูตรลับสูตรสำเร็จลิเวอร์พูลกับประเทศไทย โดยแฟนบอลไทยเตรียมรับชมทัพช้างศึกสไตล์ใหม่ โดยคัมภีร์ Counter Pressing คือเบื้องลึกเบื้องหลัง การคว้าสี่แชมป์ของลิเวอร์พูลที่เขียนโดยเป๊ปเรนเดอร์ มือขวาของเจเกนคอฟและนั่นแฟนบอลไทยจะได้เห็นสไตล์ใหม่ ทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ช่วงเดือนกันยายน ซึ่งงานนี้มาโน่ โปรกิ้งกุนซือทีมชาติไทย โพสต์ภาพระหว่างนั่งเครื่องนะฮะ เดินทางกลับประเทศไทย พร้อมขับคัมภีร์ Intensity Inside Liverpool เอฟ ซี ที่เขียนโดยเป๊ปไรเดอร์ มือขวาเจเกนคอฟ โดยลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง โดยเบื้องลึกเบื้องหลังสู่สำเร็จของลิเวอร์พูลสโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่คว้าความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่โดยกับการลุ้นสี่แชมป์ อธิบายเปิดเผยอย่างหมดเปลือกเลยทั้งวิธีการ counter pressing วิธีการคิดและก็เหตุผล ตลอดจนกลยุทธ์สำคัญต่างๆมากมาย สู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูล และสิ่งเหล่านี้แฟนบอลไทยกำลังจะได้เห็นสไตล์ใหม่ของทีมชาติไทยในครั้งนี้นะ สำหรับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่มีการภารกิจสำคัญหลังจากนี้กับการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม และวางวันที่ สี่ถึงสิบสอง กันยายนที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยสี่ชาติร่วมโม่แข่งได้แก่ไทย อินเดีย เลบานอน และก็อิรัก จากนั้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ทีมชาติไทยจะทำศึกฟีฟ่าเดย์ที่ยุโรปครั้งแรกในรอบหลายสิบปี พบจอร์เจียและก็เอสโตเนีย ปิดท้ายด้วยการรายการใหญ่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย พบจีน สิบหก พฤศจิกายน พบสิงคโปร์ หรือกวมวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองครับ อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้รอดูคัมภีร์ Counter Pressing ในสไตล์ของมาโน่ โพลกิ้งกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ ชมช็อตทีมเยาวชนไทย สี่ จังหวะพลิกเอาชนะยอดทีมญี่ปุ่น ไทยผงาดคว้าแชมป์แบบน่าตกใจ โดยทีมไทย ยู สิบสอง ปีจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์การแข่งขันเยาวชนที่ดีสุดของญี่ปุ่น อิวาตะ ยู สิบสอง ปี อินเตอร์เนชั่นแนลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศที่ทีมเยาวชนไทยเฉือนเอาชนะโตเกียว เอฟ เจ เอ ทีมเยาวชนดีที่สุดของญี่ปุ่นไปถึง หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งจังหวะช็อต สี่ จังหวะทีมไทยเข้าพังประตูทีมญี่ปุ่นนั้นเป็นยังไงถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับ สำหรับทางทีมเยาวชนไทยเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลรายการอิวาตะ ยู สิบสอง ปี อินเตอร์เนชั่นแนลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม เป็นการแข่งขันของเยาวชนดีสุดของประเทศญี่ปุ่น ร่วมกับทาง เก้า ทีมเยาวชนชั้นนำจากเจลีกญี่ปุ่น และก็อีกหนึ่งทีมนะฮะจากประเทศเกาหลีใต้ และทีมที่เข้าร่วมล้วนแล้วแต่เป็นเยาวชนชั้นนำของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในครั้งนี้ โดยประแบ่งกลุ่มทีมเยาวชนจากประเทศไทยในรุ่น ยู สิบสอง ปี อยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับทาง จูบิโลอิวาตะ อุระวะเรดไดมอนด์ ฟาเจียโนโอกายามะ ชูวอนซัมซุง ชิซูโอกะ ทีซี โดยเปิดฉากเกมแรกทีมเยาวชนไทยถล่มเอาชนะเจ้าภาพญี่ปุ่น จูบิโลอิวาตะไปเจ็ดต่อศูนย์ เกมที่สองไทยชนะชิซูโอกะ ทีซี ไปสองต่อหนึ่ง เกมที่สามไทยเอาชนะฟาเจโนโอกายามะไปหนึ่งต่อศูนย์ เกมที่สี่ไทยยังคงโชว์ผลงานแกร่งอย่างต่อเนื่องเอาชนะอุระวะเรดไปสามต่อหนึ่ง เกมที่ห้าไทยเอาชนะซูวอนซัมซุงยอดทีมเยาวชนจากเกาหลีใต้ไปหนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งไทยบอกได้เลยนะฮะเก็บชัยชนะรวดทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโดยไทยเอาชนะโตเกียว เจ เอฟ เอ หนึ่งต่อศูนย์ ผงาดคว้าแชมป์หน้าประวัติศาสตร์ที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้กลับมาได้นั่นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้เยาวชนแข้งไทยของเมืองทองไม่ธรรมดานะฮะ ก็ขอยกนิ้วโป้งให้สิบโป้งไปเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แมตช์ชี้ชะตาในวันนี้สุภโชคนารกทีมชาติไทยดวลคาจิวะเบรโซ โดยงานนี้แฟนบอลไทยเตรียมรับชมได้เลยนะฮะเมื่อทางสุภโชคสารชาตินารกทีมชาติไทยลุ้นยืนตัวจริง โดยสุภโชคนารกทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มกำลังเข้าฝักอย่างที่สุดแล้ว ลงตัวจริงเจลีกไปแล้วมากถึงสี่นัดติดซัดไปแล้วถึงสองประตูบนเวที ลีกสุดของทางญี่ปุ่น โดยเกมนี้คอนซาจะต้องเอาชนะสถานเดียว เพื่อโอกาสในการลุ้นแชมป์และมีสิทธิ์สูงที่ทางมิเฮโรเปโตวิชจะส่งเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเราออกสตาร์ทยืนสิบเอ็ดตัวจริง หลังได้พักมาเต็มๆในช่วงพักเบรกเจลีกเล็กแรกในครั้งนี้ โดยคอนซามีคิวบุกไปเยือนถิ่นคาชิวะเบรโซที่สนามซังเคียวฟอนเทรียคาชิวะสเตเดียมโดยการแข่งขันศึกฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพรอบสี่วันพุธที่สองกรกฎาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยแฟนบอลไทยเตรียมส่งใจเชียร์ไปให้พวกเขากันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ